โอเค
หนึ่งสอง
อ่า เรามาดูกันนะคะว่าผลงานที่
ผลงาน
ที่เราทำเมื่อวานเป็นยังไง โอเค ตีเลย เฮ้ย ไม่ต้องตีให้มันแตกหมดเสียดายวะ
เจ๊เอ้ยดูดูดู ดูดูดู นี่ทางนี้ทางนี้
สวยงามตามท้องเรื่อง ถือว่าประสบผลสำเร็จในการทดลอง อันนี้คือครั้งแรกของการ
บ่อแรกบ่อแรกครั้งแรกดูดู
ของการทำนะคะ
<laughs>
<laughs> ผลงานได้กินได้ย่างอยู่
นี่ สุดยอด
ไม่สุดเรียกครั้งเวลาเอ็ด
โอเค
โอเค
โอ้โหแข็งโป๊ก
แข็งโป๊ก
ดูดูดู
โอเค สวยสวยสวย
ครั้งต่อไปคงจะสวยกว่านี้นี่ดูนี่
อันนี้เป็นรอบแรกการทดลองนะคะ คือยังไม่รู้วิธีการ ทำแต่แต่ก็มั่วๆ แต่ผลที่ได้มาก็คือก็โอเคอะสวยงาม
เว้ย
ร้อนไหมอะ
ดูดู
ร้อนไหมปะ สวย เราจะมาขายถ่านกินกันนะคะ เราจะรวยไปด้วยกัน <laughs>
ดูสวยงามขอบอก
สวยงามสวยงาม
บอกตามตรง
อาชีพเราค้นพบอาชีพใหม่แล้วนะ เราจะเผาถ่านขาย
มาถูก มาถูกทางแล้ว
ไม่เธอเอ็ดครั้งได้วะเสียดาย
ดีเอ้ย
ปอนนะไม่ต้องจับแรงจับแล้ว
โอ้ยโอ้ยปุ๊ตอนนี้ด่ะ โอ้นุ่มมือโอ้อนุไทยมือโอ้
เรามาดูอ๋อนะคะอ๋ออ๋อสาวเอ้ยกี่สาวเอ้ย
ฟืนฟืน วัตถุดิบ
วัตถุดิบในการ ในการทำ ละเอ็ด ปอจับโร
เต็มเม็ดโอ้ยปุ๊ด่ะ เนี่ย
เล่าเลย ไอ้แคทไอ้แคทกูทำได้สวยมากแคท
แล้วอะไรสด
ตี
เอา <laughs> แต่อะไรสด นี่นี่ดูท่อนนี้ โอ้ร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหม มันยังไม่
นี่ธรรมดาต้องไว้ให้เย็นก่อน
คือ
อันนี้อยากลอง
ไอไอไอตัวนั้นน่ะมันมันมันดับแล้วแต่ว่าท่อมันยังร้อนอยู่อ่ะ
ลองของ ดู เดี๋ยวอ้า
โอ
โอ้ดูตัวนี้ตัวนี้ไหม้ไม่หมด
้สวย ไม่เป็นไร
ตัวยังดี
แต่ว่ามันดับยังนะ ถ้าดับไม่หมดแม่ง
บะบะถ้าดับคนเองนี่มั่งเลย
ลม อืม
แล้วตัวไอเวียนหลุดคนเวีย แล้วก็ไอ
เผา เผาหนึ่งวัน ดับหนึ่งวันเลย
ท่อนใหญ่ๆนี่น่าจะได้แล้ว
ปอหนูเอาเอานั่นมาปูอ่ะน่ะ เฮ้ยไปรับยายพวยให้มาดูไหม
ทางนี้ทางนี้
ไปรับแม่ให้มาดูไป เปาะ
กันอยู่ทางนี้
โอ้โหสวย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 
โอ้โห
แต่เหมือนไม่เหมือนไม่สุกหมดนะเปาะ
ไม่หมดว่ายิงเบอร์ตุโน่มัน ไป
ไม่ต้องแบะหรอก
ไม่ต้องไม่ให้ตัวจ้ะ
เดี๋ยวค่อยทุบใส่ตอนในถุงอ่ะ
ด้านนั้นเนี่ยแค่รอเราเนี่ยทุ่ม
เออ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  ลดเอาหอยด้วยแต่ก็ เพลิงหนู
โอ้ย
แต่ดูอะดูมันมัน มันมีไม้อยู่ดิ
มี แต่เบอร์มันออกกระตุกกรอยตอนนั้นเนี่ยวันนี้ออก
ก็ไม่เป็นไรมันออกกับตัวตัวอ้อยแม่อ้อย <laughs> สาลินี เรามีถ่าน ต่อไปคุณ
เราออกทานเราออกทาน
เราออกถ่านนะสาลินีคุณออกในยาง เรามีถ่าน
โอ้ ยอันนี้สวยงามเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งเราจะออกเอง ให้แต่สาลินีซื้อเนื้อย่างกับน้ำโค้กมาโอเคปะ พอแค่นี้ก่อนนะเรามาช่วยกันเก็บถ่านก่อน บ๊ายบาย
วันนี้ลอกลัง
ทุกคน